กราบสวัสดีครับ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับผม ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงหวาดระแวงพระเครื่องดูดีๆมีแท้ปนนะฮะ ก็ เรียกว่ากระท่อนกระแท่นไปหลายวันนะครับผมเรื่องการลงคลิปลงอะไรต่างๆนะว่าเนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับผม รับงานนะฮะจัดงานที่ตลาด CEO โคราชแล้วก็ จริงๆวันนี้ เนี่ยผมจะต้องอยู่ที่ กรุงเทพนะหรือว่าปทุมธานีแต่ว่า เอิญว่าเพื่อนนะฮะที่นัดกันว่าจะซื้อพระเนี่ยเขามาที่งานประกวดที่ วัดทับช้างนะฮะ จากเดิมที่นัดกันจะเจอกันที่ปทุมธานีเนี่ยก็ต้องมาเจอกันที่นี่นะครับผม ก็เลยต้องมานะครับเมื่อเช้าก็มีลงคลิปไปแล้วนะครับมีลงคลิปไปแล้วนะฮะว่าผมไม่ได้มีคลิปสต็อกด้วยก็เลยถ่ายเสร็จก็ลงเลยนะฮะ ถ่ายได้2คลิปวันนี้นะครับสำหรับ งานประกวดในวันเสาร์นะที่วัดทับช้างนะครับผม ก็มาดูกันเลยครับวันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม วันนี้จริงๆเนี่ยผมตอนผมนั่งทำเนี่ยประมาณเนื่องจากปัญหาเน็ตมันช้านะผมเลยต้องรีบทำนะฮะเพื่อที่ว่าจะได้นั่นนะเมื่อคืนก็ได้นอนไม่กี่ชั่วโมงนะเพื่อที่ว่า ไปเดินตลาดพระนะครับผมแล้วก็ มันเร่งทำคลิปอีกนะครับผมเพราะว่า FC นั้นทักกันมาว่า ไม่อยากให้ลงดึกนะครับผมเพราะว่าลงดึกแล้วก็พลาดนะฮะไม่ได้ <coughs> เรียกว่าไม่ทันกันนะฮะ <laughs> ครับดูองค์แรกกันเลยครับผมนี่ฮะก็เป็นพิมพ์ช่างหลวงนั่นแหละครับผมแต่เนี้ยก็เรียกว่า พิมพ์หน้าใหญ่นะฮะพิมพ์หน้าใหญ่นะครับผม ออกวาระเดียวกันเลยนะครับกับพิมพ์ช่างหลวงนะครับผมพิมพ์นี้จะหายากกว่าพิมพ์ที่ว่าผมเอามาขายประจำนะฮะนี่ก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับผมเนี่ย อันองค์นี้ก็ได้จากนี่ฮะ งานที่ประจันตคามวันนี้แหละครับผมนะ วัดทับช้างนะฮะ พรุ่งนี้ก็ยังอยู่อีกวันนะครับมาส่งประกวดพระกันได้นะครับผม วัดทับช้างประจันตคามปราจีนบุรีนะฮะ ครับ ตอนแรกนี่ก็มีกิ่งนะฮะก็ลองเขย่าดูนะครับไม่มีนะฮะ นี่ก็พระแท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่ายสบายตานะครับผม เนี่ยโลหะเหลืองอมเขียวนะฮะ ผิว ออก กระแสโลหะกระแสสนิมแดงขุมสนิมขุมแดงนะฮะ FC ครับ พระแท้มาตรฐานนะครับพระแท้มาตรฐานเลยเนื้อหาโลหะแบบนี้นะครับ หายากนะพิมพ์หน้าใหญ่นะฮะ ถัดมาก็องค์นี้แหละครับผมที่นัดเขาดูที่ ปทุมนะฮะนัดดูที่ปทุมนะครับผม แล้วก็มาเจอกันที่ วัดทับช้างประจันตคามนะครับผม เนี่ย หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับท่ามะไฟ โลหะเหลืองอมเขียวนะฮะพระก็ผิวธรรมชาตินะครับผม พระผิวธรรมชาติครับ นี่ฮะ อันนี้ก็บางคนก็เรียกพิมพ์หน้าดุบางคนก็เรียกพิมพ์หน้ายักษ์นะฮะ เนี่ยแบบนี้แต่ผมจะเรียกว่าพิมพ์จีวรห่างนะฮะพิมพ์จีวรห่างเนี่ยดูฮะด้านหลังจีวรเขาจะไม่มีเส้นเป็นถี่ๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับผม เนื้อหาก็เหมือนพระโลหะเก่าทั่วไปนะครับมีความแห้งนะครับผมมีความแห้งเก่าหมดยางนะครับ เนี่ยดูนะ มีเม็ดแร่ด้วยนะเนี่ยตรงนี้นะครับผม มีเม็ดแร่ด้วยนะ เนี่ย เหมือนพวก พระมีเม็ดแร่เหมือนพวกพิมพ์คิตาอะไรเงี้ยพิมพ์นิยมอะไรเงี้ยครับผม นะ ผิวหิ้งเก่าเก็บนะฮะ ผิวหิ้งตามซอกเก่าเก็บนะฮะ เนี่ย องค์ต่อไปครับมาดูพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ องค์นี้ก็ได้ที่นี่แหละครับวัดทับช้างประจันตคามนี่แหละครับผม นะฮะตัวเบ้อเร่อเลยนะครับถือว่าสวยแปลกตานะฮะสวยแปลกตานะครับตรงนี้นะฮะ นะครับ สภาพเดิมๆนะฮะไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ยมีห่วงนะฮะทองแดงติดมาอยู่นะฮะ โอ้โหชอบมากนะเห็นแล้วปิ๊งเลยนะฮะตรงนี้นะครับ โลหะเขียวปัดเลยนะครับนี่ฮะ จริงโลหะจะเขียวนะฮะ มีความแห้งเก่านะครับผมธรรมชาตินะครับผม เนี่ยกระดองเท่าไหร่นะนับเนี่ย3 4 5 6 7 8นะฮะโอ้โห3 4 5 6 7 8 15/15หรือเปล่านะฮะลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่ครับผม ปั้นมือนะเต่าเนี่ยเขาก็จะปั้นเป็นรูปทรงเต่าก่อนนะเสร็จแล้วก็หาเขาเรียกว่าตุ๊ตู่นะฮะตุ๊ตู่มากดเป็นกระดองนะฮะเป็นงาน handmade นะครับผม เก่าเน้นเก่าไว้ก่อนนะฮะเน้นเก่าไว้ก่อนนะครับผม มีเป็น10ตัว100ตัวจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับเต่าที่ นิยมเล่นหากันอยู่ทุกวันนี้นะครับผมนอกจากจะเป็น ที่มีที่สร้างเป็นวาระนะพิมพ์เดียวกันมี แม่พิมพ์นะฮะเช่น พิมพ์มีขาใต้ท้องมียันนะฮะแล้วก็ที่ว่ากรุเจดีย์อะไรพวกนั้นฮะก็จะมีพิมพ์เป็นเอกลักษณ์ตายตัวนะครับ อันนี้นะปั้นมือนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเต่าเล่นกันแค่เก่านะฮะเอาแค่รักแค่ชอบนะฮะเป็นถือว่าเป็นเครื่องรางนะครับ หลวงพ่อเงินท่าน ได้สร้าง ทุกตัวที่เราซื้อขายเล่นหากันอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเกจิอื่นก็น่าจะมีสร้างนะครับผม นะฮะอันนี้แสงก็จะจ้าง เนื้อเขาจะเขียวๆนะฮะตัวจริงนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย เป็นอีกเครื่องรางที่นิยมนะนิยมกันนะครับผมสำหรับพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ครับดู จุดจ่ายตังนะครับผมความเก่าเก็บนะฮะ นี่ครับผม น่ารักมากนะฮะ ตัวใหญ่แบบนี้ต้องเอาไปห้อยกล้องนะฮะต้องเอาไปห้อยกล้องนะครับ FC ครับ ไปคล้องนี่ก็หนักนะฮะ ถ้าไปคล้องนี่ต้องเรียกพลาสติกหน่อยนี่ฮะ ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะเมื่อคืนนอนประมาณสัก3 ชั่วโมงได้นะเพื่อออกไป ตลาดพระนะครับผม ครับจบไปนะครับสำหรับพญาเต่า เรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ องค์ที่4นะครับนี่ฮะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เลี่ยมเงินเก่าเลยนะฮะนี่ฮะเลี่ยมใช้นะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อสำริดกันไปแล้วนะประมาณนี้นะ เนื้อสำริดเลยนะครับผม องค์นี้ก็แบ่งอาจารย์เวียงมานะฮะ แบ่งอาจารย์เวียงห้วยแถลงมานะครับผม เรียกว่าแลกของกันดีกว่าถ้าซื้อแกยังไม่ได้เลยนะฮะ องค์นี้นะครับหลวงปู่สุของค์นี้นะฮะถ้าซื้อเป็นเงินสดนี่ไม่ได้เนี่ยต้องแลกของแกเท่านั้นนะฮะ นะครับผม เนี่ย ดูความเก่าของกรอบเนี่ยฮะกรอบเงินนะฮะ เนื้อสำริดแดงนะบางคนก็เรียกทองแดงเถื่อนนะครับผม การเรียกกันนี่ก็ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าส่วนผสมแต่ผมว่าเรียกสำริดนั่นแหละดูนะดูดีดูเท่อยู่แล้วนะเรียกสำริดเนี่ย ครับผม เก่าปึ๊กนะฮะ น่ารักเลยนะฮะ ของก็บอกตรงเลยว่า ช่วงนี้ หาของยากนะครับ FC ครับ คือพระเยอะ ของเยอะอย่างวันเนี้ย 400-500 แผงนะครับผม 400-500 แผง แต่ว่า ไม่ใช่ทางเรานะฮะไม่ใช่ทางเรานะครับผม ไม่ใช่มุมใช่ทางเรานะอะไรที่ ไม่เป็นก็ไม่อยากเสี่ยงซื้อมานะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาดูวกขึ้นมาดูเนี่ย2อันบนนะครับผม2ชิ้นด้านบนนะอันนี้ก็เป็นลูกอมนะเจ้าของบอกเป็นเนื้อสำริดนะฮะองค์นี้ก็ได้ที่ นี่นะฮะ วัดทับช้างประจันตคามนี่นะวันนี้นะครับ ในงานประกวดเนี่ยนะ ลูกอมนะฮะองค์นี้เขาจะไม่กลมดิกนะเขาจะมีบุดเบี้ยวๆนะฮะ แต่ผมดูว่าเจ้าของเดิมบอกว่าเป็นสำริดอันนี้แต่ผมดูว่าเป็นเมฆสิทธิ์นะฮะเพราะเขาจะมีความดำและอมเขียวนะฮะ FC ครับนี่ฮะ นี่ครับ แต่ผมว่าน่าจะเกิดจากสภาพใช้นะครับเลยทำให้สีออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับผม เนี่ยผมดูเป็นเมฆสิทธิ์นะฮะผมดูเป็นเมฆสิทธิ์นะครับไม่ใช่สำริดนะฮะ นะครับผมเนี่ยมีเมฆสิทธิ์อีกองค์หนึ่งนะ เทียบดูเนี่ยก็ใกล้เคียงกันนะมีความเขียวนะแต่อันนี้จะเขียวออกแบบ อมดำนะดำเขียวนะมากกว่านะอันนี้ก็เป็นปิดตานะโอ้โหอันนี้เนี่ยใส่กรอบเจ้าของเดิมเนี่ยใส่กรอบไอ้ อันนี้ฮะ กรอบเลสนะฮะแล้วก็ใส่ยางรองนะครับผมเนี่ยใช้อยู่เลยนะครับผม ก็สภาพก็นี่แหละครับผม มีสนิมขุมขึ้นนะฮะ ครับเดี๋ยวดูนี้กันก่อนนะครับผม นี่ก็รู้สึกจะเป็นหวัดนะฮะผมเสียงอาจจะนั่นหน่อยนะครับผม ก็ ไอตอนโคราชโดนแอร์หนาวแอร์หนาวมากนะปรับไม่ได้นะฮะ ก็ ทำงานหนักนะ ก็เดี๋ยว FC ก็ต้องมานั่นกับท่านแซมพักผ่อนบ้างนะ <laughs> นะก็ขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณจริงครับกับขอบพระคุณนะครับ <coughs> กับความเป็นห่วงความหวังดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็ซาบซึ้งนะจากใจจริงเลยนะครับผม อีก อันนึงนะฮะอันนี้ก็เป็นเบี้ยแก้นะครับ FC ครับเนี่ย อันนี้ก็ ซื้อได้ที่ ประจันตคามวันนี้นะครับผม เนี่ย เอาแค่เชือกกับรักนี่ก็นะฮะ นะฮะ นี่ครับดูความเก่านะฮะ นี่เขาเป็นอย่างนี้มาเลยนะฮะนี่เหมือนกับ เขามีห่วงเขามีหูแล้วขาดนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ดูความเก่านะ FC ครับ ถักเชือกลงรักนะรักเก่านะรักก็เป็นรักแดงด้วยนะ FC ครับ เนี่ยดูครับ ความเก่านะฮะ ตรงนี้ก็ แพงเลยนะกว่าจะได้มานะครับต้องฟิตหน่อยนะฮะ ของแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้นะครับผม สำหรับเบี้ยแก้นะก็ไม่ทราบที่นะแต่เก่ามากนะเก่ามากนะเรียกว่าเชือกนี่ผุเลยนะเชือกนี่ผุเลยนะรักก็ร่อนหมดเลยนะ FC ครับ นี่ฮะ เขย่าดูก็เนี่ย ก็มีความหน่วงมือนะไม่จ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊กจ๊อกแก๊กนะฮะบอกว่าเบี้ยจะต้องมีความแบบ ข้นหน่วงมือนะฮะ นะครับผมนะ ทักทายกันมาได้นะครับผม อันนี้ก่อนดีกว่านะสมเด็จจะไว้ที่หลังนะครับผมนี่ฮะ วันนี้ก็ได้ที่เนี่ยฮะวัดทับช้างประจันตคามนี่ฮะ มาวัดทับช้างก็ได้ซื้อช้างเลยนะฮะเป็นพระพิฆเนศนะฮะ ปางโอ้โห เนี่ยเก่าปึกเลยนะศิลปะสวยงามมากครับ FC ครับ เนี่ยอลังการงานสร้างนะฮะ เนี่ย สุดยอดเลยเห็นแล้วอดไม่ได้นะครับแบบนี้นะครับ เนี่ย เก่าปึกนะฮะอย่างนี้เป็นกุแน่นอนนะกุที่ไหน ยังไงท่านเองนะครับ FC ครับ นะ สนิมเขียวสนิมหยกนะครับผม นะ น่ารักมากครับ FC ครับเนี่ย ก็มาดู องค์ต่อไปกันเลยครับผม แถวล่างนะฮะ3องค์สุดท้ายแล้วนะครับผมนะอันนี้นะ เอากันไวๆเลยนะครับ FC ครับ สมเด็จนะครับผม นี่ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะอธิบายด้วย ในคลิปกันเลยนะครับผม สมเด็จนี้อย่างที่บอกว่าไม่เป็นจริงๆนะครับผม แต่องค์นี้ก็ดูหนึกนุ่มดีนะฮะ ผิวสัมผัสก็นุ่มนะฮะหนึกนุ่มนะครับผม สุขุมนุ่มลึกเลยนะฮะ เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็ อัปโหลดไว้นะฮะอัปโหลดไว้แล้วก็ถึงเวลาก็ เปิดนะฮะคือลงไวเกินก็ไม่ดีนะฮะลงไวเกินขาประจำที่รอกันอยู่ช่วง FC ที่รออยู่ช่วงประมาณ3 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเขาก็จะบ่นเอานะคือก็ต้องลงประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะฮะ ก็ถือว่าจะโอเคนะครับช่วงนั้นนะครับ องค์ถัดไปนะครับผมนี่ฮะก็เป็นสมเด็จนะฮะ นะครับก็มาสภาพนี้นะครับผม อธิบายด้วยภาพกันเลยนะฮะอธิบายด้วยรูปกันเลยนะครับ อธิบายตามคลิปเลยครับ FC ครับสมเด็จนะฮะ นึกอะไรไม่ออกจริงนะครับผมแต่สมเด็จเป็นพระที่ขายได้นะขายได้ทุกวันนะครับผม ก็ต้องหามานะครับผม ก็ต้องหามานะฮะ ไม่งั้นเราสายตรงสมเด็จจะบ่นนะเอ๊ะวันนี้ไม่มีสมเด็จมาเลยนะฮะ นะครับผม ซื้อมาแล้วติดมือก็มีนะฮะขายไม่ได้ก็หลายองค์นะครับผม เนี่ย โอ้นี่เหมือนจะมีลานข้างหลังด้วยนะฮะ นี่ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับเนี่ย มีลานข้างหลังด้วยนะฮะ พิมพ์ไหนอะไรยังไงก็ ไม่ถนัดจริงๆนะเห็นดูมันเก่าๆนะฮะ ดูชอบก็ทักกันเข้ามาได้ครับ AC ครับ มาถึงองค์สุดท้ายสมเด็จนะอันนี้ก็เป็นพิมพ์ปกโพนะฮะ นี่ครับผมตามอธิบายด้วยภาพกันไปเลยนะภาพเนี่ย <laughs> นะฮะ สมเด็จปกโพนะฮะ เนื้อขาวๆนะเก่าๆนะฮะธรรมชาติแห้งๆนะไม่มีเขาเรียกว่าคราบใครแบบ ปะปนเลยนะฮะ ครับผมดูก็ดูธรรมชาติดีนะครับ FC ครับดูเก่าธรรมชาติดีนะครับ เนี่ย จริงๆสมเด็จนี่ก็ออกกันเยอะนะฮะบางทีแบบ เกจิยุคหลังก็สร้างอีกนะครับผมแต่ผมแยกแยะไม่ได้นะครับ FC ครับ แยกแยะไม่เป็นนะฮะ คือหามานี่หนึ่งเลยขายได้นะฮะสองคือเอาใจคนที่ชอบสมเด็จนะฮะคนที่อยากจะ ซื้อนะฮะผมเลยแบบ ก็ไม่ยึดติดนะฮะว่าจะต้องราคาเท่านั้นเท่านี้ คือขาย 2,000 ลวดนะบางองค์อาจจะเล่นกันไม่ถึงบางองค์อาจจะไม่เล่นกันเลยนะฮะบางองค์อาจจะเก๊นะฮะบางองค์อาจจะแท้บางองค์อาจจะแพงอะไรประมาณนี้ผมก็ ขาย 2,000 ลวดนะครับทุกองค์เลยนะครับ FC ครับ นะครับผมราคาก็ ไม่ถูกไม่แพง นะครับผมบอกตรงเลยนะฮะบางคนอาจจะว่าจะมองว่าแพงด้วยซ้ำนะฮะถ้าเกิดว่าพระองค์นั้นเก๊หรือเป็นพระที่เล่นหากันแค่หลักร้อยอะไรเงี้ยนะแต่ผมก็ไม่ดูไม่เป็นนะก็ใช้วิธีเขาเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ถัวกันนะครับ FC ครับซื้อมา 10-20 องค์องค์ละ300 500นะ ครับก็องค์ละ100มั่งอะไรประมาณเนี้ยนะเกียร์กองมาได้มั่งก็เอามาถัวกันนะครับผมซื้อมา 10-20 องค์อาจจะขายได้แค่3องค์2องค์อะไรประมาณนี้นะครับผมตีก็ฟุกๆตีก็หาขายได้ทีนึง4องค์5องค์นะที่เหลือก็ เอาไปกองนะเอาไปกองขาย นะครับผม นะแต่ก็ต้องแบบเข็นจริงๆนะกว่ากองนะเสียดายนะครับไม่ใช่เอาไปกองแล้วมีคนซื้อไปก็ตามไปซื้อพระตัวเองมาอีกนะฮะ <laughs> ครับอันนี้เป็นเนี่ยปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับผมปิดตาเมฆสิทธิ์นะครับ สภาพก็ตามรูปเลยนะครับผมนี่แกะออกจาก กรอบนะฮะ ออกจากกรอบนะครับผม นะฮะ เนี่ย เรียกว่าเนี่ยฮะสนิม คราบอะไรต่างๆนะครับแห้งเก่าเก็บ ผิวธรรมชาติเลยนะครับผม เนี่ย พระปิดตาเมฆสิทธิ์นะฮะ ตีเป็นเกจิไหนก็ แล้วแต่เลยนะฮะตามใจ ผู้ชมเลยตามใจ FC เลยนะครับผม นะ เขาก็ตีเป็นอะไรฮะพระครูลืมกันนะฮะ พระครูลืมแต่เราไม่ลืมนะฮะ <laughs> เราจำนะฮะ <laughs> ก็เอากันประมาณนี้นะครับ FC ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ครับ คือเนี่ยฮะ วันนี้ผมมาวางเอาผ้ามาปูหลังตู้เย็นนะครับก็นั่งทำนะเป็นตู้เย็นขนาดเล็กนะฮะ ก็กล้องก็จะนิ่งก่อนเมื่อวานนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องคอยมือจับนะใช้สองมือนั้นได้เลยนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ FC ครับ หากสนใจพระเครื่องเครื่องรางนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0618987342 นะฮะ 0618987342 นะครับผม หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับเพจเบอร์นี้นะ 0618987342 นะครับเบอร์นี้นะ add ไลน์ได้เลยนะครับอย่าลืม add ไลน์มากันนะครับเพื่อที่ว่าจะสะดวกในการ ส่งรูปให้ดูอะไรต่างๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอลาไปพักผ่อนก่อนนะครับ FC แล้วก็เดี๋ยวจะอัพลงในช่วงประมาณระหว่าง เดี๋ยวก็จะอัพไปเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปิดเป็นสาธารณะก็ประมาณสัก 3 ทุ่มกว่าๆนะครับวันนี้นะครับ FC ครับ กราบขอบพระคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยดีมาตลอดครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย